มาสีมองเจ้าลูกเวงมีห้องซอนขึ้นมาเฮมาถ่ายลูกค้าสองก้อนนัเสียงห่างนีโทยนยาวนั่นนะเอาเอาโหงเตือนกะผ่ายปุ้นก็แหละผ่ายด้านกลางวันปุ่นนะโหงเตือนกะนี่นะเ<ๆ>ขาได้เอาเสียงกันนั่นทางนี้อ่าหน้าหน้าสองก้อนโอ้แสงออกมาทางนี้นะหมอกมันหางนีโทนนะ ช่องในใะนเป็นในช่องหัวในะสายเด็ดนั่งเลยเฮ้ยนั้งใจเห็นในการเลยปากๆไว้นะฮารีโทนแกถ่ายเป็นลูกค้าจริงนหเอยวาวฮารีโทนเฮียาวลูกดีกว่าโอ้มาเด็กเจ้าดิ้งเจียวเด็กวงกึ่งกลางมาก็โทนเนี่ยนะลูกค้าก็เปิดใจ เหลือตังปุณนฑทัวนี่ยวะใ,ในวันที่สิแบแปดชนะพรครับชนะพรห้าคนครับโ,โอ้โหอนห้างเลยทัศช,ชิงปีได้อามไปทางดีถอนมันเป็นางดีทางดีมึงชิงปีได้เป็นทางดีแล้ว่ะสายตาคิงปีได้นะลูกค้าก็ตุเกมาล5ตาม,มาเลย <c oughs>